เธอเข้ามาอ้อนจนเหมือนว่าอุ้มเธอเข้ามาตบหัวใจเธอตบให้ฉันอุ้มจนมาเงือกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่เธอทำให้ฉันมาเงือกอยู่อย่างนั้น เธอเข้ามาอ้อนจนเหมือนว่าอุ้มเธอเข้ามาตบหัวใจเธอตบให้ฉันอุ้มฉันมาเงือกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่เธอทำให้ฉันมาเงือกอยู่อย่างนั้นจะไม่อุ้มเธอได้ไง ประโยคสุดท้ายของเพลงที่ฉันจะบอกว่าฉันอุ้มเธอ
กรี๊ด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  ลดเกินลดเก
ขอบคุณครับ ขอบคุณคิรับ
น ลดเกินนะคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อุ้ยพูดไทยชัดมากสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ
สวัสดีนะคะคุณสองรัฐ
สวัสดีครับคุณโซ
อ่ะวันนี้นะคะอย่างที่ทราบกันก็คือมาจากไซคิก
Fever
นี่รถเกิดนะคะซึ่งวันนี้มากันสองหนุ่มเลยคือ RYOGA แล้วก็เรนนั่นเองนะคะอยากจะให้แนะนำตัวสักนิดหนึ่งเดี๋ยวให้พี่ลามช่วยพูดนะคะ
はい。สวัสดีครับพวกเรา PSYCHIC FEVER from EXILE TRIBE ครับ ผมชื่อเรียวกะครับ
ผมชื่อเรนครับ